สวัสดีค่ะจากร้าน TJ Automax นะคะ หรือร้านต้นยางยนต์ค่ะ วันนี้คุณลูกค้าขับรถ Toyota Altis แอดมินไม่มั่นใจว่าเป็นรุ่นของปีอะไรนะคะ ใส่ล้อขอบ 15 ตัวเก่ามายางถึงเวลาเปลี่ยนแล้วนะคะ คือหมดสภาพแล้ว และด้วยช่วงนี้ด้วยความที่เป็นหน้าฝนคุณลูกค้าเลยมาจัดเป็นล้อพร้อมยางค่ะ นี่ค่ะ เป็นล้อ Altis ขอบ 16 นะคะ ถ้าเราจะเรียกกันว่าก็จะเป็นหน้าดำเงาเป็นลายที่ทุกค่ายตอนนี้จะนิยมนำมาใช้งานกันนะคะ ด้วยความที่เป็นสี two-tone ด้านในเป็นสีเทาไม่ก็ดำและด้านนอกเป็นดำเป็นการตัดเงานะคะ ตัวนี้ขอบ 16 ค่ะ จับคู่กับยาง Continental นะคะ สเปค 215 55 16 ค่ะ ทั้งชุด 4 ล้อพร้อมยางราคาไม่แพงค่ะ โทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ 4 ล้อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาให้ดูงานใกล้ๆกันเลยนะคะ ล้อ4วงไม่มีรอยนะคะ ถ้าพูดถึงล้อ Altis แล้วเนี่ยค่อนข้างจะเป็น สเปคที่หาไม่ง่าย เพราะด้วยความที่ มีความเป็น 5 รูนะคะ แต่เส้นผ่าศูนย์กลางของเขาอยู่ที่ 5 รู 100 ค่ะ ไม่ใช่ 114 ใน 95% ของรถทั่วไปทำให้ล้อตรงรุ่นของเขาจะมีลายเฉพาะเจาะจงหรือหายากนะคะ นี่เลยค่ะ คุณลูกค้าจะไปกันแล้วค่ะ นี่ค่ะ พูดถึงล้อ Altis ก็คือเหมือนที่พูดไปคุณก๊อฟจะพูดอยู่บ่อยๆ ทุกวันช่วงเย็นว่าตัวนี้จะเป็นสเปค 5 รู100 5 รู114จะมีแค่ค่ายโตโยต้าเท่านั้นที่เป็น 5 รู100 มี Altis Vitz Prius แล้วก็ Sienta นะคะ ค่ะ ถ้าสนใจเป็นล้อรุ่นไหนลายไหนขับรถยี่ห้ออะไรไม่มั่นใจว่าจะใส่ล้อลายไหนดี โทรมาปรึกษาเราได้ค่ะ ภายใต้ เบอร์ภายใต้คลิปนี้เลยนะคะ จะมีเบอร์ของเฮียต้นแล้วก็คุณก๊อฟค่ะ ในส่วนของ LINE แอดร้านจะเป็นคุณอ๋องดูแลอยู่นะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนเทียนทะเลค่ะ เลยซอยเทียนทะเล 21 มา 200 เมตรนะคะ ร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดงค่ะ คุณลูกค้า ถ้าสนใจเป็นรุ่นไหนลายไหนโทรเข้ามาคุยกันนะคะ วันนี้แอดมินลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า รีวิว ลูกค้าที่มาเปลี่ยนล้อ สวัสดีค่ะ